ยี่สิบเจ็ด ข้อต้องรู้ของคนมีของ หลายคนอาจจะพอทราบมาแล้วว่ามีอะไรบ้าง เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล มาฟังกันค่ะ หลังจากที่ครูบาอาจารย์ สักยันต์มอบของขลังทำพิธีกรรมต่างๆให้กับเราแล้ว ข้อแรกห้ามกินของเหลือเดนจากคนอื่น จานเดียวกันร่วมช้อนร่วมจานกันท่านก็ห้าม ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้ สอง ห้ามบ้วนน้ำลายลงโถส้วม ของขลังจะหนีหมด ข้อที่สาม ขณะเข้าห้องน้ำถ่ายหนักถ่ายเบา ใครทักใครถาม ห้ามตอบ ห้ามพูด ทวารเปิดของขลังจะหนี ข้อที่สี่ ห้ามกินของในงานอวมงคลหรืองานศพ และข้อที่ห้า ห้ามกินของไหว้ผีหรือไหว้สัมภเวสี ข้อที่หก ห้ามคนถูกหัวหรือลูบหัวเล่น ห้ามคนเล่นหัวนั่นเอง ข้อที่เจ็ด ห้ามผิดลูกเมียของคนอื่นและลูกของตัวเอง แปด ห้ามหมิ่นครูบาอาจารย์ เก้า ห้ามลอดราวผ้า ราวตากผ้า ใต้ถุนบ้านและราวบันได สิบ ให้ถือสัจจะคำสัญญาพูดจริงทำจริง แม้เรื่องเล็กๆน้อยๆ ข้อที่สิบเอ็ด ห้ามด่า ห้ามอุทานคำหยาบ ข้อที่สิบสอง ห้ามด่าพ่อแม่และผู้มีพระคุณ ข้อที่สิบสาม ห้ามกินปลาไม่มีเกล็ด และข้อที่สิบสี่ ห้ามกินฟักแฟง ฟักทอง บวบ มะเฟือง น้ำเต้า ข้อที่สิบห้า ห้ามกินผักที่ลื่น เช่นผักปัง และผักที่มีหนวดมีมือ เช่น ตำลึง ยอดฟักแม้ว ยอดฟักทองเป็นต้น ข้อที่สิบหก ห้ามลอดต้นกล้วยที่มีใบปกคลุมเครือกล้วย ข้อที่สิบเจ็ด ห้ามผิวปากตอนกลางคืน และข้อที่สิบแปด ห้ามลอดเงาปราสาทศพ รวมถึงข้อที่สิบเก้า ไปต่างถิ่นใครเรียกชื่อ ห้ามขานรับ และห้ามทักเมื่อมีอะไรแปลกๆ ยี่สิบ ห้ามกินใบพลูโดยไม่เด็ดปลายออก ยี่สิบเอ็ด ขณะกินข้าวห้ามเคาะจาน ท่านว่าจะมีผีมากินด้วย ยี่สิบสอง ห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกคือทิศผี ยี่สิบสาม ห้ามนั่ง หรือเหยียบบนหมอนหนุนหัว ยี่สิบสี่ ห้ามคาบหนังสือเรียน ยี่สิบห้า ห้ามมีเพศสัมพันธ์ในขณะมีประจำเดือนและวันพระ ยี่สิบหก ห้ามลอดสะพานหัวเดียว คือมีแผ่นเดียวเดินไปเดินกลับสวนกันและยื่นออกไปในน้ำ ข้อ ยี่สิบเจ็ด ห้ามขับถ่ายหนักเบาลงน้ำลงคลอง และข้อ ยี่สิบแปด ห้ามผิดศีล หลายท่านอาจจะคิดว่าทำไมเยอะขนาดนี้ทำตามไม่หวัดไม่ไหว แค่ให้รู้ว่ามีอะไรควรและไม่ควรทำ หากผิดพลาดให้สวดขอขมาลาโทษ ครูบาอาจารย์ ยังมีตำนานเล่าสืบต่อกันมาเรื่องการกินใบพลู ห้ามเคี้ยวใบพลูโดยไม่เด็ดปลายออก เล่ากันว่าในสมัยที่พระนางจามเทวีปกครองเมืองหริภุญชัย ราวพ.ศ. หนึ่งพันสามร้อย ในสมัยนั้น นครหริภุญชัยเป็นนครของชนชาติมอญหรือเมง และในขณะเดียวกันบริเวณเชิงดอยสุเทพ เป็นที่ตั้ง บ้านเมืองของชาวลัว มีคุณหลวงวิรังคะเป็นเจ้าเมืองหรือหัวหน้า คุณหลวงวิรังคะมีความรักในพระนางจามเทวี มีความประสงค์จะอภิเษกกับพระนาง แต่พระนางไม่ปรารถนา จะสมัครรักใคร่กับขุนหลวงลัว เพราะเป็นกลุ่มชนที่มีวัฒนธรรมต่ำ กว่ามอญในสมัยนั้น ขุนหลวงได้ส่งทูตมาเจริญไมตรี ขอพระนางอภิเษกด้วย พระนางได้ผัดผ่อนหลายครั้ง โดยมีเงื่อนไขต่างๆ ได้แก่ ขอให้ขุนหลวงสร้างเจดีย์ที่มีขนาดและลักษณะคล้ายกับเจดีย์พระธาตุหริภุญชัย ให้ขุนหลวงพุ่งเสนา เสนาหมายถึงหอกด้ามยาวมีสองคม ให้มาตกที่ในเมืองของพระนาง จึงจะอภิเษกสมรสด้วย คุณหลวงวิรังคะเป็นผู้ทรงพลังและชำนาญในการพุ่งหอกครั้งแรก ตกที่นอกกำแพงเมืองหริภุญชัยด้านตะวันตกเฉียงเหนือ พระนางจามเทวีเห็นว่าจะเป็นอันตรายยิ่ง ถ้าคุณหลวงวิรังคะพุ่งหอก มาตกในกำแพงเมืองตามสัญญา พระนางจึงใช้วิชาคุณไสยกับขุนหลวงวิรังคะ โดยการนำเอาเศษพระภูษาหมายถึงผมของพระนางมาทำเป็นหมวก สำหรับผู้ชายนำเอาใบพลู มาทำหมากสำหรับเคี้ยว โดยเอาปลายใบพลูจิ้มเลือดประจำเดือนของพระนาง แล้วให้ทูตนำของสองสิ่งนี้ไปถวายแด่ขุนหลวง ขุนหลวงได้รับของฝากจากพระนาง เป็นที่ปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง นำหมวกใบนั้นมาสวมลงบนศีรษะ และกินหมากที่พระนางทำมาถวาย ซึ่งของทั้งสองสิ่งนี้ชาวล้านนาถือว่าเป็นของต่ำ ทำให้อำนาจและพลังของขุนหลวงเสื่อมลง เมื่อพุ่งหอกอีกครั้ง แรงพุ่งลดลง หอกมาตกที่บริเวณเชิงดอยสุเทพ ชาวบ้านเรียกว่าหนองสะเนาเช่นเดียวกัน ขุนหลวงเมื่อเสื่อมวิทยาคุณ เช่นนั้นก็หนีออกจากบ้านเมืองไป ก่อนสิ้นชีวิตขุนหลวงวิรังคะได้ขอให้เสนาอำมาตย์นำศพของท่านไปฝังไว้ณสถานที่ที่ขุนหลวงจะสามารถมองเห็นเมืองหริภุญชัยได้ตลอดเวลา ทหารได้จัดขบวนศพของขุนหลวงจากเชิงดอยสุเทพขึ้นสู่บนดอยสุเทพเพื่อหาสถานที่ฝังตามคำสั่งขบวนแห่ศพได้ลอดใต้เถาไม้เลื้อยชนิดหนึ่งเรียกว่าเครือเขาหลง ซึ่งเชื่อว่าผู้ใดลอดผ่านจะทำให้พลัดหลงทางกันได้ ขบวนแห่ศพขุนหลวงได้พากันพลัดหลง กระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง นักดนตรีบางคนพลัดหลงไปพร้อมกับเครื่องดนตรีของตน ตำนานเล่าว่าภูเขาที่นักดนตรีผู้นั้นหลงจะปรากฏมีรูปร่างคล้ายเครื่องดนตรีนั้นๆ บนดอยสุเทพปุยจะมีภูเขาชื่อต่างๆดังนี้ ดอยค้อง ดอยกอง ดอยฉิง บางแห่งเป็นที่แคบและฝาครอบโลงศพปลิวตก บริเวณนั้นเรียกว่ากิ่วแมวปลิว คำว่าแมวหมายถึงฝาครอบโลงศพที่ทำด้วยโครงไม้ไผ่ เสนาอำมาตย์ที่หามโลงศพของขุนหลวงได้เดินทางไปตีนเขาทางทิศเหนือ ถึงบริเวณแห่งหนึ่งโลงศพได้คว่ำตกลงจากที่หาม เสนาอำมาตย์จึงได้ฝังศพของขุนหลวงไว้ณสถานที่บนภูเขาแห่งนี้ ซึ่งสามารถจะมองเห็นเมืองหริภุญชัยได้ตลอดเวลา ยอดภูเขานี้ชาวบ้านเรียกว่าดอยคว่ำล้อง ล้องหมายถึงโลงศพ ตั้งอยู่บริเวณเหนือน้ำตกแม่สา อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ยอดดอยเป็นรูปสี่เหลี่ยม ลักษณะคล้ายโลงศพ บนยอดดอยมีศาลของคุณหลวงวิรังคะตั้งอยู่ ชาวบ้านบริเวณเชิงเขาเล่าว่ากลางคืนเดือนเพ็ญบางครั้งจะได้ยินเสียงดนตรีบรรเลงอยู่บนยอดเขา เชื่อกันว่าวิญญาณของขุนหลวงวิรังคะสถิตอยู่บนดอยคว่ำร้องบริเวณเชิงเขา มีหมู่บ้านลัวหมู่บ้านหนึ่ง ชื่อว่าบ้านเมืองเก๊ะ มาจากชื่อของขุนหลวงวิรังคะ เชื่อกันว่าชาวลัวเหล่านี้เป็นเชื้อสายของขุนหลวงวิรังคะ ที่หมู่บ้านแห่งนี้มีศาลที่สถิตวิญญาณของขุนหลวงและทหารซ้ายและขวา ของขุนหลวงอีกสองศาล ชาวบ้านจะเซ่นสรวงดวงวิญญาณของขุนหลวงและทหารปีละครั้ง ชาวบ้านเล่าว่าดวงวิญญาณของขุนหลวงจะสถิตอยู่สามแห่งได้แก่ บนดอยคว่ำล่อง ศาลที่บ้านเมืองเก๊ะ อำเภอแม่ริม และอีกแห่งหนึ่งคือ บริเวณดอยคำ อำเภอเมือง ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศใต้ของดอยสุเทพ ปัจจุบันบนยอดดอยมีวัดชื่อว่าวัดพระธาตุดอยคำ บนวัดแห่งนี้มีอนุสาวรีย์คุณหลวงวิรังคะประดิษฐานที่ลานวัดใกล้เจดีย์ และที่ดอยคำแห่งนี้เป็นที่สถิตของดวงวิญญาณของหัวหน้าลัวซึ่งเป็นบรรพบุรุษของคุณหลวงวิรังคะ ชื่อว่าปู่แซะย่าแซะ ซึ่งจะมีการเลี้ยงผีปู่แซะย่าแซะด้วยควายทุกปีหรือสามปีครั้งหนึ่ง จบบริบูรณ์หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขกายสุขใจ สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา